ห้ามทำสองสิ่งนี้ถ้าคุณอยากหน้าใส คนส่วนใหญ่เวลาหมอเฟิร์นพูดถึงหน้าใสมักนึกถึงครีมราคาแพงๆ หรือ counter brand ดังๆ หมอเฟิร์นอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณใช้อยู่เนี่ยให้คุณใช้ต่อไปได้เลย แต่สิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้จริงๆเนี่ยคือคำว่าหน้าใสไม่ได้หมายความว่าการไม่มีสิวไม่มีฝ้าไม่มีกระอย่างเดียวนะ แต่ยังหมายถึงการที่หน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นที่สามารถโอบอุ้มน้ำได้อย่างเพียงพอด้วย ถึงจะช่วยทำให้หน้าใสแล้วเวลาที่คุณแต่งหน้าแป้งก็จะติดง่าย 2 เคล็ดลับง่ายๆ ข้อ 1 อย่าปล่อยให้หน้าแห้ง เพราะเมื่อไหร่ที่หน้าของคุณแห้งเนี่ยมันจะลอกเป็นขุย แต่งหน้าแป้งก็จะไม่ติดแล้วหน้าของเราเนี่ยก็จะยิ่งดูหมองคล้ำดูไม่สดใสทริคง่ายๆ ที่จะทำให้หน้าคุณใสแล้วราคาถูกมากๆเลย ก็คือการดื่มน้ำระหว่างวันบ่อยๆ อย่ารอให้หิวน้ำถึงดื่ม ข้อ 2 ให้ทาครีมเยอะๆ อย่าไปกลัวเปลืองครีมนะ โดยเฉพาะในตอนกลางคืนเนี่ย เพราะยิ่งบางคนนอนในห้องแอร์ยิ่งทำให้ผิวแห้ง การที่คุณทาครีมเพิ่มขึ้นในตอนกลางคืน จะช่วยทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยชุ่มชื้น ตื่นมาปุ๊บเนี่ยผิวหน้าของคุณก็จะถูกฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่ทำให้คุณหน้าเด็กหน้าใสขึ้น 2 เทคนิคง่ายๆ แบบนี้หมอเฟิร์นเชื่อว่าคุณเนี่ยทำได้ทุกคน ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคน